วันที่ 3 เมษายน 2568 นายนพดลสิริโชติ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ประธานเปิดงานและบรรยายพิเศษการอบรมเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพงานพัสดุ เรื่องขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง และการจัดทำเอกสารประกอบการจัดซื้อจัดจ้าง โดยวิธีเฉพาะเจาะจง ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ให้กับโรงเรียนในสังกัดอำเภอรัตนบุรี อำเภอสนม และอำเภอโนนนาราย ณ ห้องประชุมเมืองแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 กิจกรรมการดำเนินงานในครั้งนี้ นางอัญชรีนามพรหมผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ พร้อมด้วยบุคลากรกลุ่มบริหารงานพัสดุ ปฏิบัติหน้าที่วิทยากรสร้างความรู้ความเข้าใจ ส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านพัสดุของโรงเรียนในสังกัดตามประเด็นดังนี้ ขั้นตอนและเอกสารประกอบการจัดซื้อจัดจ้าง โดยวิธีเฉพาะเจาะจง วงเงินไม่เกิน 5,000 บาท และระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนและเอกสารประกอบการจัดซื้อจัดจ้าง โดยวิธีเฉพาะเจาะจง วงเงินตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป และระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การบันทึกข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างในระบบ EGP และระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การรายงานการตรวจสอบพัสดุประจำปี และติดตามการรายงานการขอขึ้นทะเบียนสิ่งปลูกสร้างและการตรวจสอบ และการรายงานการติดตามตรวจสอบ และรายงานข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินในความครอบครองใช้ประโยชน์ของหน่วยงาน ปิดท้ายกิจกรรมวันนี้ด้วยการถามตอบข้อสงสัยให้กับผู้เข้ารับการอบรม การดำเนินงานครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ผู้เข้ารับการอบรมมีความมุ่งมั่นตั้งใจให้ความร่วมมือ สามารถปฏิบัติงานด้านพัสดุได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ถูกต้อง ถูกใจ โปร่งใส ตรวจสอบได้
ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอ คนนี้ ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอ เคียงข้างรักเธอนิรันดร์